แต่อันนี้คงจะไม่มี
สวัสดีนะทุกคนเรากลับมาใน Rebirth Champions Ultimate ซึ่งเราจะปลดล็อกด่านใหม่นะทุกคนไปกันเลย อืม What the heck ต้อง Rebirth หนึ่ง billion เหรอ โย่
หนึ่ง trillion
อย่างหนึ่งที่เราอยากเห็นกับด่านนี้ก็คือ อืม ได้
พิมพ์ เอ็นเลียน
ก็คือสัตว์อย่างที่นี่ดีหรือเปล่า ดูกัน สัตว์อย่างที่นี่เมดอะ พูดตามตรง สัตว์อย่างที่นี่เมดอะ โรเมดมาก เอิมเดียวคิดว่าเราต้องช่วยกันทำเอ่อ ขุดพวกทำพวก light switch อะดิ ช่องซ่อมไฟมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ดิแปนเถอะ เอาใช่เดี๋ยวรีบเข้าเซิร์ฟเธอเลย
โอเค
เดี๋ยวเราคิดว่าทุกคน เราคิดว่าลองซ่อม light switch พวกเนี้ยก็ จะไปซ่อมอันที่อันนี้ต้องซ่อมปะมี light switch อยู่ตรงนี้ปะเดี๋ยวเราหา
use อะไรอ่ะ
อืม
นั่นเราคงอันนี้ use อะไรนะ
ยี่สิบห้า aura dice <laughs> ดูก่อนมันมี light switch ตรงนี้ปะ
ห้าออร่า ยี่ห้าออร่า ยี่ห้าออร่าไดส์
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เดี๋ยวไปสุ่มก่อนก็แล้วกัน อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน
อุ้ยแย่ขนาดนี้
อืม
เฮ้ย
เอิมดิมดิ สร้างแคลนไหม ไหม
เออจะจ้างเลย
นี่ไง build upgrade ไม่เดี๋ยวให้เดี๋ยวสร้าง
ทำไมไม่เอาจะไม่อยากทำ
ผมอยากสร้างแล้วใช่ปะ
ไม่ต้อง
โอเค แท็กอะไรอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ลูกตาแล้ว
เน็ตคุง
ต้นไม้ก่อน
ไม่ได้ อืม อืม
เดี๋ยวทุกคน
ตั้งชื่อแคลนว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ ได้แต่สับมันได้แต่สี่คำ
The Plan of Pet
ได้แต่สี่ได้แต่สี่คำนะ
สี่คำอะไร Building Build
ไม่ได้ แท็ก
Desert
อะไรนะ
Desert
เราจ้างได้แล้วแท็ก
ไปดูคุณดู
วัด
เอาได้ของดีกว่า
ตั้งชื่อว่าอะไรเดียวทุกคนพิมพ์ในคอมเมนต์เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คิงปะเออนี้ได้นี้ได้ ไม่รู้อะ สร้างได้ปะ เอาหรือว่ามีคนมีแล้ว น่าจะ แล้วคิดชื่อไม่ออก
เออเออเออ อา
ก็น่าจะมีแล้วนะ ลองใหม่ลองใหม่ อ๋องั้น อืม
อันนี้คืออะไรเพชร แล้วก็
เธอต้องเปิดตำนานดิ
เราก็จะกดรีเวิร์สนะ
Number หนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะ เน็ตก็แล้วกัน ได้ปะ โย อ๋อไม่ available งั้นต้องไป ลองมา Pets what roll นายดีเนี่ย aura bruh มันมีคลานที่ชื่อว่า grinder ปะ Bruh เราตั้งมั่วๆละ X Bruh Bro ให้ทำไงดี Um over เออ ต้องตั้งชื่อ common อะนี่ไงไอ จี จี เอ็ม ของเธอเอาปะ Not available
อะไรอ่ะ
โอ้โอ้
อะไรอ๋อ
Bruh Bro น่า Bruh Egg no longer มีปะ Bro ไม่มีเลยเหรอ Are you serious?
อืมอามีบอเรีย
Bruh, bruh, bruh. Earn A B C จะไม่มีใครตั้งชื่อว่า A B C เนาะ A bro ฟนาฟปะเดี๋ยวนะฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะฟนาฟ Bruh Bro Bro, what the เฮ้ย เราสปามแล้วนะ ได้ด้วย R F W F เรามันเดียวเปล่า
อ่าอ่า
เบคอนนี่สองสามอ่ะ อินไว้ละ ได้ปะกดไปที่ clan โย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 กด accept เลย
ทำไมนะเธอเป็น
โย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 แต่อย่าลืมนะมินดี้เธอต้อง progress ด้วย ก็คือมีอัปเกรดนะ เดี๋ยวนะต้องงงอย่างหนึ่ง มีอัปเกรดปะ ไม่แน่ใจ อ๋อใช่น่าจะต้องไปที่ clan มินดี้มาเร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บนึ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 ง
bro โอ้โอ้โอ้น้ำยาเรา อ๋อ โอเค โอเค get extra boost โอ้มีออร่าดัสเฮ้ย อันนี้ได้ไม่ได้
แล้วคุณดูดิดู
Weekly leaderboards
ดูอยากได้อันนี้นะดิ
โอ้โห question mark question mark เธอเล่นหนึ่งร้อยวันแล้วแหละ
แล้วคุณเนี่ยคืออะไร
ไม่แน่ใจ bro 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 อันนี้ง่ายสุดแล้วมินดี้ช่วยเราหน่อย
มาดิจอมาดิจอ
donate aura ของเธอไปหน่อย เธอมีออร่าอยู่เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ขอดูหน่อย เธอมีออร่าอยู่เท่าไหร่อ่ะ ผมได้กระเป๋า อืมเอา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 แต่มันจะพอปะ
นี่นะดู ดู
เออเออ อันนี้ต้องห้าเลยเหรอ โอเคเด้คราวนี้ถ้าจะทำแบบนี้นะ
ดูดิน่าเกลียดไหมดูดิ เออ
วันนี้มันนี้ก็ไปที่ clan ก็ไปที่ clan
เออ
ที่อยู่ใน clan นี้นะแล้วเธอต้องช่วยก็ไปที่กล่อง อันนี้ก็ donate
ตัวนี้
เอาโวยไปเลยสองอัน ใส่โวยเธอมีปะก็ได้ใส่ทั้งหมดไปเลยห้าหกอัน ลองกดเก้าดิ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อทำอยู่แค่สองอันเนาะ
เยอะแค่นี้
แล้วแค่ใส่หมดเลย แปดเก้า โอเค สอง
แต่ว่าน้อง
ต้องกรายนะเนี่ย โอเค คราวนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวอีกห้าสิบ bro นั่นทั้งหมดของเธอแล้ว ยี่สิบเจ็ดเออ เธอมีสีส้มปะดีๆมากมันที่เธอมีสีส้มปะ
ดู ฉันโดเนทไปแล้ว
ทั้งหมดแล้วเนาะ โอเค ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ที่เราต้องการก็คือ อันนี้สิบห้าอัน ก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม โอเค เดี๋ยวเราสุ่มเพื่อได้นี้ สุ่มเลย Yes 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 แครอท
อ๋อฮะ โอ้โอ้โอ้ อืม
เฮ้ยเกือบได้ไข่แล้วอะ
อืม
ไม่คุ้มมากแต่ว่า แล้วมาเสียแล้ว โอเค เดี๋ยวเราโดเนทไปให้แคลน
อ่ะ
โอเค ได้มาแล้วเจ็ดอันลำเด้
อ่ะ
ได้มาเจ็ดอันละ
แล้วคุณ
อะไรเหรอ เอ๊ะมันนี่ต้องการอะไรไม่รู้อะ นี่คืออะไรนี่ Get extra boost yo Get extra boost มันได้มันได้ ต้องการความช่วยเหลือของเธออะ
อะไรอีกแล้ว
เราต้องการ golden apple ห้าอัน เธอมีปะ golden apple มี golden apple ห้าอันปะ เรามีอยู่สี่อันเดี๋ยวเรา
อ๋อไม่เอาอ่ะ
donate ให้แคลน เราไม่ใช้ ไม่ได้เราต้องการ golden apple หนึ่งอันอะก็ไป donate ดิก็ไป donate
สี่อัน
ก็ไปที่แคลน donate
รู้แล้วรู้แล้ว
คราวนี้อันนี้อีกหนึ่งอันแค่ต้องหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ คราวนี้เราต้องการแครอทห้าอันมันที่แครอท clan inventory อ๋ออ๋อ
กินได้ เมื่อกี้มันมาละ
คราวนี้ต้องการแครอทห้าอัน ก็เดี๋ยวเรา donate ไป
น่าเขียว เขียว
คราวนี้ไม่ได้เอ่อพร้อมการ เอ่อ น้ำยาสิบห้าอัน มาที่ฐานเร็วมาที่ฐานมาที่ kingdom อ่ะ อันนี้เรามีไม้อยู่แค่สองเอาให้เลย โอเคมาถึงพระราชวังแล้วน้องดิยินดีต้อนรับ นี่คือพระราชวังของพวกเรา ก็คือมันดีในการสร้าง
ดูนะคนดูนะคนดู
<laughs> จริงๆนั่นคือ
น่ากลัว
ตัวอะไรไม่รู้ bro น่ากลัว cursing
ผี เฮ้ยไม่ไม่ไม่ก็เนี่ยเราดูเราดิ
ฮะนั่งตกเก้าอี้แล้วเธอ
เรานั่ง
bro เอ้ยเหมือนครูคิดเลยอะตื้อตื้อตื้อ เออเดี๋ยวอัมดิพร้องมีอันนี้อยู่สามสามสามอัน ซึ่งไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะน้ำยาสิบห้าอัน น้ำยา orange ลักเนาะใช่ปะน้ำยานี้สิบห้าอัน Bro shut up
แบบเพลงเศร้าไง
เออเราก่อน อันนี้คือ อันนี้ไปแล้วเพชรสิบห้าอัน โอเค เพชรสิบห้าอัน
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
คราวนี้อันนี้
ยืนโอ้โหแล้วคนดูแล้วคนดูแล้วคนดู
สิบห้าอันโอเค อันนั้นค่อยสนใจ อันนั้นค่อยสนใจแต่ว่า เดี๋ยวเราไปอัปเกรดขวานด้วยดิ นี้สิบห้าอัน เราไม่รู้นะว่าจะ boost อะไรนะทุกคน แต่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กด subscribe บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหาไม้นะทุกคน บ๊ายบาย